สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนิวนนท์เมธนะครับในรายการ Does it really work นะครับผมรายการทดลองสนุกๆนะฮะที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับมาร่วมกันครับไขข้อสงสัยที่คุณผู้ชมสงสัยที่บ้านเนี่ยนะครับผมและร่วมกันสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆครับบนโลกใบนี้เลยนี่นะครับผมว่าสิ่งไหนนะฮะที่เขาว่าดีๆนะครับที่เขาว่าโดนๆเด็ดๆเจ๋งๆเนี่ยนะครับนิวฮะจะพาคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกันทำการทดลองครับให้เห็นเห็นกันไปเลยจะๆเลยนะครับว่ามันทำออกมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับอ่าเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเกี่ยวข้องกับอาหารการกินนั่นเองคุณผู้ชมครับหลายๆคนคนไทยของเราเนี่ยแน่นอนครับชอบกินข้าวเป็นอาหารหลักอยู่แล้วนะครับแต่ที่รองลงมานะครับและชอบกินไม่แพ้กันเลยนั่นก็คืออาหารประเภทเส้นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้เลยครับนี่ เส้นสปาเกตตี้นะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นผัดไทยเส้นจันทร์เส้นอูด้งเส้นอะไรก็แล้วแต่นะครับคนไทยชอบกินเส้นนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับปัญหาของการรับประทานอาหารประเภทเส้นนี่นะครับผมนอกจากจะอ้วนแล้วเนี่ยนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือปัญหาตอนปรุงอาหารนั่นเองครับหรือตอนการลวกเส้นคุณผู้ชมครับการลวกเส้นให้ได้ดีๆสวยๆงามๆนี่นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับปัญหาของเขาอย่างหนึ่งเลยคือเวลาที่เราเอาหม้อมานะครับตั้งฟงตั้งไฟต้มน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนำเส้นไปลวกเนี่ยนะครับผมปัญหาของมันก็คือเส้นเนี่ยนะครับมักจะไปติดครับอยู่กับก้นของหม้อของเราครับอ๋อมันจะไปแข็งตัวไปเกาะหม้อของเราเต็มไปหมดเลยนะครับไอ้ครั้นจะเอามือไปแงะๆออกตอนนั้นเลยเนี่ยนะครับแน่นอนครับน้ำมันต้มเดือดอยู่นะครับมันร้อนคุณผู้ชมครับแต่จะรอให้มันเย็นๆแล้วค่อยไปนิ้วแงะออกทีนี้นะฮะปัญหาใหญ่กว่าเดิมครับมันแงะไม่ออกแล้วนะครับจะทำยังไงดีคุณผู้ชมครับให้การลวกเส้นของเรานะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะครับลวกเส้นได้สวยงามน่ารับประทานนะครับและไม่ติดก้นหม้อครับแน่นอนครับอยู่กับดินนนเม่วันนี้นะครับมีวิธีเด็ดๆโดนๆนะครับผมมาฝากกันเกี่ยวกับการต้มเส้นให้ไม่ติดก้นหม้อครับจะเป็นอย่างไรนะครับต้มได้จริงหรือไม่นะครับผมผมว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะมีเทคนิคอะไรนะครับมาช่วยในการลวกเส้นของเรานะครับให้ลื่นออกมาแล้วสวยมากๆเลยนะฮะและสำคัญนะครับไม่ติดก้นหม้อด้วยนะครับอ่ะอุปกรณ์วันนี้นะครับผมมีไม่กี่อย่างนะครับอย่างแรกเลยครับนี่เส้นสปาเกตตี้นะครับที่เตรียมเอาไว้สำหรับการลวกเส้นของเราในวันนี้นั่นเองนะครับอย่างที่สองนะครับเรามีหม้อนะครับผมที่ตั้งไฟรอไว้แล้วนะครับอย่างที่สามครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเป็นพระเอกของงานในวันนี้เลยนั่นก็คือ นี่ครับ นมวัวที่กินทั่วๆไปนี่แหละนะครับที่จะช่วยทำให้การลวกเส้นของเราในวันนี้นี่นะครับออกมาได้สวยไม่ติดก้นหม้อครับเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับมาเริ่มต้นนะครับผมก็ตั้งไฟเอาไว้นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดฝาหม้อออกมานะครับนี่เห็นไหมฮะน้ำกำลังเดือดเลยนะครับ แล้วก็นำเอานี่ครับเส้นสปาเกตตี้นะครับผมเข้าไปลวกครับ นี่ในหม้อเนี่ยนะครับอ่า โอ้มันอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ดึงให้มันนิ่มสักหน่อยหนึ่งจะขดงอลงไปให้มันพอดีกันนะครับ อ่านี่นะครับ เส้นเนี่ยนะครับผมใช้เวลาลวกอยู่ประมาณสักหกถึงแปดนาทีนะครับก็จะแบบว่าได้เส้นที่สวยงามนะครับแล้วก็ออกมาน่ารับประทานนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับทีนี้ฮะ เทคนิคของเราในวันนี้นี่นะครับผมต้องมีการเติมนี่ครับนมวัวลงไปนี่นะครับผมตวงมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาด้วยกันนะครับใส่นมลงไปในน้ำนะครับที่ยังเดือดๆอยู่ที่เรากำลังลวกเส้นอยู่เนี่ยนะครับใส่ลงไปเลยฮะนมวัวครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ใส่นมวัวลงไปนะครับก็จะมีกลิ่นของนมวัวเลยนะครับผมคลุ้งขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนะครับ รออย่างเดียวคุณผู้ชมครับรออีกประมาณ หกถึงแปด นาทีนะครับแล้วมาดูผลกันดีกว่าว่าเส้นที่ลวกออกมาเนี่ยนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมจะสวยงามแล้วไม่ติดก้นหม้อได้จริงหรือไม่นะครับจับเวลาดูสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับและเวลาแห่งการรอคอยนะครับก็หมดลงแล้วนะครับเพราะว่ามันผ่านไปแล้วนะครับกว่าแปดนาทีด้วยกันนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผลของการใส่นมวัวนะครับลงไปในการลวกเส้นเนี่ยนะครับจะช่วยให้มันเนี่ยไม่ติดกระทะไม่ติดหม้อได้จริงหรือไม่นะครับอ่ะลองดูเลยแล้วกันโอ้โหกำลังเดือดปุดๆนะครับมา ลองดูดีกว่าฮะเส้นของเรานะครับจะเหนียวติดกันหรือไม่นะครับหรือจะแยกกันออกมาสวยงามนะครับ มาลุ้นกันนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู เส้นไม่ติดกันเลยคุณผู้ชมครับลื่นมากๆนะครับโอ้โหนี่สวยงามเลยทีเดียวนะลองมาวางกันดูนะครับ ลองขูดดูตามก้นนะครับไม่มีเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันไม่ติดหม้อแล้วนะครับเห็นไหมคุณผู้ชม อย่างง่ายเลยอะ แล้วกลิ่นนมนี่แบบว่าหอมมากคุณผู้ชม ผมว่าหอมกว่าต้มธรรมดาอีกนะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องรสชาติกันบ้างดีกว่าครับว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่านี่คุณผู้ชมดูนะดึงออกมานะโอ้โหเห็นไหม ไม่ติดกันเลย ง่ายๆอย่างนี้ทีนี้ลองชิมไปดูนะกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอใช้มือนะครับ อื้อหือ ขอซอสมะเขือเทศหน่อยครับอร่อยมาก <laughs> อร่อยมากคุณผู้ชมครับ เส้นนี่เหนียวกำลังดีเลยนะครับแล้วก็แบบว่ากัดกำลังมันเลยคุณผู้ชมครับสรุปแล้วนะครับว่าการใส่นมวัวลงไปขณะที่กำลังต้มเส้นอยู่นี่นะครับหรือกำลังลวกเส้นอยู่นี่นะครับมันสามารถให้เส้นของเรานะครับไม่พันกันไม่ติดกันนะครับและไม่ติดก้นหม้อได้จริงๆด้วยครับคุณผู้ชมครับไงฮะเทคนิคนี้ง่ายมากๆเลยสุดยอดนะครับได้เส้นสปาเกตตี้ที่ออกมาแล้ว สวยงามนะครับน่ารับประทานลองทำกันดูแล้วกันนะครับ ขอกินก่อนละ อร่อย คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมนะครับเพียงแค่การเติมนมวัวนะครับลงไปในหม้อของเรานะครับหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะครับทำให้การต้มเส้นของเราเนี่ยนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะเส้นออกมาแล้วสวยนะครับผมโอ้โหเรียงตัวกันสวยนะครับและที่สำคัญไม่ติดก้นหม้อด้วยนะครับนั่นก็เพราะว่านะครับในนมวัวเนี่ยนะครับผมจะมีน้ำมันอยู่นะครับซึ่งน้ำมันเหล่านี้เองนะฮะจะไปช่วยนะครับผมในการเคลือบเส้นของเรานะครับตอนที่เรากำลังลวกเส้นอยู่ครับทำให้เส้นของเราเนี่ยนะฮะไม่ติดกันไม่พันกันนะครับและไม่ติดก้นหม้อด้วยนั่นเองนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมง่ายนิดเดียวเองนะครับกับเทคนิคการต้มเส้นให้ไม่พันไม่ติดก้นหม้อนั่นเองนะครับและนี่นะฮะก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับผมเจอกับผมนิวนนท์เมธได้ใหม่นะครับผมในครั้งต่อไปนะครับในรายการ Does it really work นั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับต้องลาไปก่อนแล้วนะครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับต้องรอดูกันครับลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ